สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาครับ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยที่ 5 นะครับ เรียนออนไลน์หน่วยที่ 5 กัน การเชื่อมการต่อชิ้นงานโดยการเชื่อมนะครับผม หัวข้อที่จะเรียนนะครับก็มีตามนี้ครับจะมี 1 นะครับประเภทของการเชื่อมต่อนะครับ 2 คือการเชื่อมแบบต่อชน แล้วก็ 3 การเชื่อมแบบต่อเกย การเชื่อมชิ้นงานนะครับ welding ก็เป็นกระบวนการเนาะที่ทำให้ ต่อวัสดุอาจจะเป็น 2 ชิ้น 3 ชิ้น ยึดให้มันแน่นติดกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโลหะนะครับ รวมถึงพวกเทอร์โมพลาสติก เทอร์โมพลาสติกที่เรากล่าวถึงก็จะเป็นอะไรพลาสติกที่มีความแข็งแรง นึกภาพไม่ออกก็ไฟเบอร์ ของตัวจักรยานยนต์ก็ได้ของรถเราเนี่ยแหละนะครับ หรือกันชนหน้าพลาสติกของรถยนต์ทั่วไปนะครับ เราสามารถเชื่อมได้ทำได้นะครับ โดยนะครับการเชื่อมก็แน่นอนครับต้องมีตัวละลายตัวหนึ่งต้องมีตัวกลางลวดเชื่อมนี้เนาะเป็นตัวละลายเป็นตัวมาหลอมละลายทำการยึดชิ้นงานให้มันติดให้มันแน่นนะครับ ใช้ความร้อนในการละลายตัวเชื่อมตัวลวดเชื่อมตัวพลาสติกนะครับ เสร็จแล้วก็รอให้มันเย็นตัวลงรอยเชื่อมก็จะเกิดความแข็งแรงขึ้น นะครับ ในการเชื่อมนะครับก็มีหลายวิธีนะครับใช้เปลวไฟเนาะออกซิเจน แก๊สออกซิเจนนะครับหรือการ arc โดยการใช้กระแสไฟฟ้า ลำแสงเลเซอร์ หรือใช้ electron beam หรือถึงการเสียดสีการใช้คลื่นเสียงกระต้นเป็นต้นนะครับ ในอุตสาหกรรมนะครับ การเชื่อมก็จะมี สภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไปนะครับบางช่างก็เชื่อมในพื้นที่โล่ง พื้นที่ที่มันอับอากาศหรือถึงการเชื่อมใต้น้ำการเชื่อมในพื้นที่อันตรายนะครับ เช่นอะไรถังเก็บน้ำมันขนาดใหญ่พวกนี้นะครับ หรือ การเชื่อมที่เป็นอุปกรณ์ในโรงงานสารเคมีภัณฑ์วัตถุไวไฟ อาจจะมีสะเก็ดไฟหรือเปลวไฟไปถูกสารเคมี อาจจะเกิดไฟลุกหรือระเบิดได้นี่เป็นต้นนะครับ ก็เป็นการเชื่อมที่อันตราย เราควรมีการระมัดระวังในการเชื่อมนะก่อนเชื่อมทุกครั้งต้องดูพื้นที่รอบๆเราครูเคยเจอเคสนะครับ นักเรียนเชื่อมงานนี่แหละ แต่ว่าข้างๆเนี่ยมี ถังน้ำมันถังน้ำมันที่ใช้ในการติดเครื่องยนต์อย่างเงี้ยล้างอะไหล่ไว้แล้วสะเก็ด ลวดเชื่อมเนี่ยมันกระเด็นไปโดนถังนั้น ไฟลุกเลยครับนักเรียนนะนักเรียนก็วิ่งเลยครับ ดีนะครับที่ไม่เป็นอันตรายนะครับเพราะมีอุปกรณ์ safety นะครับใช้ถังดับเพลิงทันนะครับนั่นก็ให้ระวังเวลาเชื่อม ดูพื้นที่ข้างๆ ดูพื้นรอบข้างว่าทำงานอะไรนะครับ สะเก็ดไฟอันตรายแล้วควันเชื่อมก็อันตรายนะนักเรียนควันเชื่อมนี่ก็ถ้าเราเชื่อมใหม่ๆก็จะเกิดการแสบตาใช่ไหมครูเนี่ย เชื่อมครั้งแรกเนี่ยนอนร้องไห้ทั้งคืนเลยนะครับเพราะว่าแสบตานี่เองจากควันเชื่อมต้องระวังนะครับ หรือถึงถ้าพื้นที่ที่มันไม่มีอากาศระบาย พื้นที่ปิดสนิทนะครับการเชื่อมเนี่ยควันก็จะลอยอยู่ตรงนั้นนะทำให้อากาศหายใจเราไม่มีก็อาจจะหน้ามืดเป็นลมได้ก็ต้องระวังด้วยในการเชื่อมวิธีการเชื่อมก็จะมีหลายวิธีนะครับ เช่นการเชื่อมไฟฟ้า การเชื่อมแก๊สการเชื่อม TIG การเชื่อม MIG เป็นต้นนะครับ แต่ว่าไม่ว่าการเชื่อมยังไงนะครับเราก็จะแบ่ง การคำนวณออกเป็น สองแบบก็คือการเชื่อมแบบต่อเกยแล้วก็การเชื่อมแบบต่อชนนักเรียน มาดูการเชื่อมแบบต่อชนนะครับ butt weld แบบนี้ก็เอาชิ้นงานนะครับสองชิ้นมาชนกันขนานกันชนกันนะครับแล้วก็เชื่อมนะครับเชื่อมชิ้นงานนะครับโดยใช้ลวดเชื่อมเชื่อมเข้าไปแต่ถ้าอยากให้มันมีความแน่นมากขึ้นนะครับเนื้อของลวดเชื่อมเข้าไปกับชิ้นงานยึดชิ้นงานแน่นก็ต้องมีการปาดนะปาดเป็นรูปตัว V อย่างนี้นะเหมือนรูปขอไข่ เห็นว่ารอยของเนื้องานของลวดเชื่อมจะไปเยอะเข้าไปเยอะนะครับเพื่อทำให้การเกาะยึดชิ้นงาน2ชิ้นนั้นแน่นขึ้นนะครับหรือปาดเป็นตัว V 2ด้านอย่างนี้ก็ได้รูปคอควายก็ได้ นะครับผม ความแข็งแรงของรอยเชื่อมนะครับแบบต่อชนนะครับ butt weld ก็จะเป็น รอยเชื่อมที่เกิดภาระในการความเค้นดึงนะครับมากนะครับถือว่ารอยเชื่อมนี้ก็จะรับแรงดึงนะเท่ากับ แรงดึงของชิ้นงาน ถ้าเราจำไปสมการเก่านะความเค้นดึงก็เป็นซิกมา t เท่ากับ F ส่วน A ดังนั้นนะครับถ้าเราหา F ตัวนี้นะก็ย้าย A ขึ้นไป A เพื่อมันหนีเนาะตามที่ครูสอนเนาะหารเป็นคูณคูณเป็นหาร ก็เป็น F เท่ากับซิกมา T คูณกับ A ดังรูปแรงดึงที่หัวท้ายของชิ้นงาน ส่วน A ก็เป็นพื้นที่หน้าตัดนะครับที่รับแรงนะข้อนี้นะครับก็จะเป็นความยาว L แล้วก็ความหนา T L กับ T ตามรูปเลยนะครับชิ้นงานตัวนี้ที่เป็นหน้าตัดโอเคนะครับรับแรงดึง ดังนั้นสูตรที่คำนวณก็จะเป็น F เท่ากับ T คูณ L แล้วก็คูณกับซิกมา W นะครับกำหนดให้ F ก็คือแรงในแนวเชื่อมได้รับหน่วยเป็นนิวตัน ส่วน L ความยาวของรอยเชื่อมหน่วยเป็นมิลนะครับแล้วก็ T ความหนาของรอยเชื่อมก็จะเป็นมิลเหมือนกันนะครับแล้วก็ซิกมา W ความเค้นในแนวเชื่อมได้รับนะครับหน่วยจะเป็นนิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ โอเค N ใหญ่ ส่วนด้วย mm ยกกำลัง2ตารางมิลนะครับ อันที่2ครับการเชื่อมแบบต่อเกยหรือบางที่ก็เรียกแบบต่อวางทาบหรือต่อทาบนะครับ fillet weld นะครับเป็นการเชื่อมโดยการชิ้นงานเนี่ยมาวางทาบ หรือวางตั้งฉากกันแล้วก็เชื่อมนะครับ แบบรูปเลยเนาะหรือเชื่อมด้านข้าง slide fillet weld เชื่อม2ด้านอย่างนี้เนาะสองรอยนะครับชิ้นงานก็มีชิ้นหนึ่งใหญ่ชิ้นหนึ่งเล็กหรือเท่ากันก็ได้แต่ว่าเชื่อมลักษณะที่มันอยู่ด้านข้างแนวขวางนะ โอเคนะครับจะด้านข้างหรือด้านหลังอย่างนี้เนาะตัวอย่าง แบบนี้นะครับเมื่อเราวางทาบกันถ้ามองด้านข้างนะครับนักเรียนจะเห็นว่า รอยเชื่อมที่เราเชื่อมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ ส่วนโค้งส่วนโค้งนะครับก็จะเป็นความหนาเนาะ T ความหนาในแนวแกน x แนวแกน y นะครับความหนาเกิดขึ้น แล้วก็แนวแกน z นะครับตรงนี้ 3 แกน ก็จะเป็นตรงนี้เป็น t เด็ดแล้วกัน ก็จะเป็น t หารด้วย square root 2 เพราะว่าเป็นมุมนะครับ ในการคำนวณนะครับหาพื้นที่หน้าตัดของแนวเชื่อมที่ถูกเฉือนนะครับ ดังนั้นนะครับก็จะคิดระยะที่แคบที่สุดก็คือแนว t dash นะครับ ดังรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวเชื่อมลักษณะนูนอย่างไรก็ตามนะครับ สูตรก็จะเป็นการหาความเค้นเฉือน tau W เท่ากับ F ส่วน A นะครับ tau W F ส่วน A เหมือนเดิมครับ เราจะย้ายข้างหา F ก็จะเป็น tau W คูณกับ A แต่ว่าพื้นที่แนวเชื่อม A ก็จะเป็น T dash คูณกับ L เพราะฉะนั้นสูตรที่ใช้ในการคำนวณในข้อนี้การเชื่อมแบบต่อเกยต่อทาบก็จะเป็น F เท่ากับ T คูณ L คูณ คูณ tau W หารด้วย square root 2 สูตรที่ 2 กำหนดให้ F นะครับก็คือแรงแนวเชื่อมได้รับ หน่วยเป็นนิวตัน T นะครับความหนาของรอยเชื่อมเป็นมิลนะครับ L ก็เป็นความยาวของรอยเชื่อมหน่วยก็เป็นมิล ส่วน T dash นะครับก็จะเป็นความหนาของรอยเชื่อมที่ถูกเฉือนจะเป็น T แล้วก็ sin 15 องศานะครับ คือ sin 15 องศาก็คือ square root 2คือกลายเป็น T หารด้วย square root 2 ส่วน tau W ความเค้นเฉือนสูงสุดที่ของแนวเชื่อมนะครับหน่วยจะเป็นนิวตันต่อตารางมิลลิเมตร ตัว N ใหญ่ส่วนด้วย มิลลิเมตรยกกำลังสองตารางมิลลิเมตรนั่นเอง สรุปหน่วยนี้นะครับสมการที่คำนวณหานะครับความแข็งแรงของรอยเชื่อมก็จะเป็น ที่1นะครับรอยเชื่อมแบบต่อชน F เท่ากับซิกมา W คูณ L คูณ T แล้วก็2ครับรอยเชื่อมแบบต่อเกย F เท่ากับ T คูณ L คูณ tau W แล้วก็หารด้วย square root 2โอเคนะสูตรของรอยเชื่อมในบทนี้มีแค่2สูตรนักเรียนโอเคจำไม่ขึ้นใจจำไม่ได้นะครับ มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่ 5.1 ครับนักเรียนการเชื่อม แบบตามรูปเลยต่อชนนะครับแผ่นโลหะนะครับหนาอยู่ที่ 10 มิลนี่ความหนา 10 มิล มีความกว้างนะครับความยาวของรอยเชื่อมเราอยู่ที่80 มิล กำหนดให้นะครับความเค้นดึงนะครับอยู่ที่ 120 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร จงคำนวณหาแรงดึงของการเชื่อมที่ได้รับ นะครับในข้อนี้ โอเคนะครับ เราก็ตามที่ครูสอนนะครับแทนค่าสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนแรกเลย step ที่1เนาะ ความหนาครับนักเรียนความหนาคือตัว ความหนาคือตัว T โอเคนะครับส่วนความยาวความกว้างข้อนี้จะเป็น L ครับ L ความกว้างที่นี้คือรอยเชื่อมนะดูที่รอยเชื่อมเป็นหลักนักเรียนรอยเชื่อมยาวเท่าไหร่ โอเคที่80แล้วก็ความเค้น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 ซิกมา โอเค ดังนั้นก็สรุปได้ว่าเป็น T เท่ากับ10 มิลมีแล้ว L ความยาว80ซิกมา120 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรโจทย์ให้หาอะไรครับแรง force นะครับ F นั่นเองแรงดึง ก็จะเป็น F ให้เราหา โอเคแทนค่าแล้วไปหาสูตรกันวันนี้เรียนง่ายหน่อยมี2สูตรตามรูปเลยต่อชนก็เป็น F เท่ากับ TL คูณกับซิกมา W เช็คตัวแปรเขาให้มาครบหรือยัง T มีแล้ว L มีแล้วซิกมา W ก็มีแล้วโอเคมีครบเลยสบายแล้ว อันที่2เช็คหน่วยเหมือนกันตัดกันได้ไหมดูซิ มิลมิลแล้วก็ตารางมิลลิเมตรโอเคหน่วยก็เหมือนกัน ไม่ต้องแปลงหน่วยก็จะว่าใช้ได้เลย แทนค่าตัวเลขลงไป T เท่ากับ10มิลครับ ส่วน L คือ80มิลแล้วก็ซิกมา W คือ120นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร หน่วยตัดกันครับมิลมิลอันนี้ตัวล่าง2ตัวเนาะโอเคตัดกันหมด ก็จะเหลือหน่วยตัวเดียวคือนิวตันโอเค กดเครื่องคิดเลข10คูณ80แล้วก็คูณด้วย120นะครับจับคูณกันก็ได้ 96,000 นิวตัน แต่ถ้าตัวเลขมันเยอะนะก็แปลงหน่อยๆเอาไปหาร10กำลัง3เพื่อให้เป็นกิโลนะครับตัวอย่างกันนับไป1 2 3ก็จะได้คำตอบคือข้อนี้คือ96กิโลนิวตัน โอเคนะครับ กดตามซินักเรียนได้ไหมคำตอบ คงไม่ยากเพราะกดแค่กดคูณกัน3ตัวนะครับ โอเคในข้อที่1ผ่านนะครับในข้อที่แรก ข้อต่อมาข้อที่2ครับนักเรียน ข้อ 5.2 นะครับ การเชื่อม อันนี้เป็นต่อทาบนะครับต่อทาบต่อวางทาบหรือต่อเกยนะครับของแผ่นโลหะนะครับมีความหนา10มิลมีความยาว80มิล แล้วก็กำหนดให้ความเค้นเฉือนเท่ากับ120นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร ให้เราคำนวณหาแรงดึงในแนวเชื่อม โอเค มาทำการแทนค่า โจทย์ให้มามีอะไรบ้าง ความหนาก็จะเป็นตัว T โอเค ความยาวในข้อนี้ก็จะเป็น L นะครับแล้วก็ความเค้นเฉือนคือตัวเท้าโอเค ให้หาแรง force นะครับตัว F นั่นเองแรงดึง ที่10ถูกต้องความยาวของรอยเชื่อมข้อนี้มีกี่รอยครับ1 2เท่ากันนะครับ ก็แสดงว่า L ในข้อนี้จะเป็น80มิลบวกด้วย80มิลก็จะได้ความยาว L อยู่ที่160มิลลิเมตร โอเคนะไม่งงนะรอยเชื่อมเราหาที่รอยเชื่อมนะครับไม่ได้หาว่าเอ๊ะอาจารย์ค่อยมาแค่80นะครับไม่ใช่เราที่รอยเชื่อมที่รูปด้วยเขาเชื่อมกี่รอย2รอยแต่ถ้าข้อนี้เขาเพิ่มมาอีกเป็น3รอยเราต้องบวกเพิ่มไป อีก1รอยนะครับแต่ข้อนี้ให้มา2ก็บวก2 80บวก80โอเค ความเค้นเฉือนให้มา120นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร หาอะไรหา F โอเคสูตรในข้อนี้ก็ไปดูสูตรของการต่อเกยต่อทาบ F เท่ากับ T คูณ L คูณ tau W แล้วก็หารด้วย square root 2โอเคโจทย์ให้มาครบไหม T มีแล้วยังมีแล้ว L มีแล้วความเค้นเฉือนก็มีแล้วครบนะครับเช็คหน่วยมิลมิลมิลโอเค ถ้าบางข้อให้เป็นเซนใช่ไหมcm มาเงี้ยเราก็ต้องแปลงก่อนนะไม่ใช่ว่ามาใช้เลยนะไม่ตอบเหมือนกันไม่ได้นะต้องแปลงหน่วยก่อนนะครับให้เหมือนกัน เป็นมิลเป็นมิลอันนี้เป็นตารางมิลให้เหมือนกัน โอเคที่10มิล L 160มิลนะครับความเค้นเฉือน tau 120นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรหน่วยเหมือนกันตัดกันได้ตัดครับนักเรียนโอเค เพราะว่า1ตัว2ตัวถ้ามี2ตัวนั้นบนตัดล่างเนาะมิลก็หายไปเหลือตัวเดียวครับก็คือนิวตัน10นะครับคูณ160แล้วก็คูณ120นะครับอย่าลืมนะสำคัญมากหลายคนนี่ตอบเลยนี่ลืมตัวนี้ครับลืมหารด้วย square root 2ในข้อนี้การเชื่อมแบบต่อเกยต่อทาบมีการหารด้วย ฉะนั้นบางคนเวลาทำข้อสอบชอบลืมตัวนี้ชอบลืมหาร ดูด้วยนะครับก็จะได้ 135,764.502 นิวตัน เหมือนเดิมครับมันมากไปนะครับเราไปทำเป็นกิโลก็หาร10กำลัง3ไม่ให้ตัดตรงนี้นะเริ่มจากจุดที่โยงไปตรงนี้ครับตัดตรงนี้ไป คำตอบก็จะได้135จุดนี่จุดนะจุดนะ764กิโลนิวตัน โอเคนะครับนะแปลงหน่วยให้มันยาวมันสั้นลงได้ดูง่ายตรวจง่าย โอเคครับสรุปครับความเค้นแรงดึงในข้อนี้ก็จะเป็นอะไร เป็นแรงดึงในข้อนี้ก็จะเป็น 135.764 กิโลนิวตัน โอเคในข้อที่2นะครับนักเรียน ได้ไหม น่าจะได้เนาะข้อนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับในบทนี้มีแค่2สูตร ต่อชนก็ใช้ต่อชน ต่อเกยก็ใช้สูตรต่อเกยโอเคนะครับ เดี๋ยวมอบหมายงานนะครับ แบบฝึกหัดหลังเรียนนะครับ ข้อ1ครับการเชื่อมแบบต่อชนนะครับของแผ่นโลหะหนา 15 มิล มีความกว้าง 80 มิลนะครับถูกดึงด้วยแรง 560 กิโลนิวตัน ให้เรามาคำนวณหาความเค้นดึงสูงสุด หาอะไร ความเค้นนะหาความเค้นหาซิกมาหาซิกมานะเราต้องมีการย้ายข้างสมการหาในข้อนี้โอเคนะครับย้ายข้างสมการหาคูณตรงข้ามกับหารหารตรงข้ามกับคูณหารคูณหารคูณนะครับลองย้ายดูข้อนี้ หาความเค้นนะซิกมาซิกมา ข้อ2ครับการเชื่อมแบบต่อชน ของแผ่นโลหะหนา 17 มิลนะครับถูกดึงด้วยแรง 571.2 กิโลนิวตัน ถ้าความเค้นดึงสูงสุดนะเท่ากับ 210 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรให้เราคำนวณหาความกว้างของแผ่นโลหะนี้ หาอะไรครับจากรูปเลยหา L หา L นะในข้อนี้หา L ก็เหมือนกันนะต้องมีการย้ายข้างสมการหา โอเคนะครับในข้อที่2ข้อ3ครับการเชื่อมแผ่นโลหะหนา 15 มิลดังรูปดังรูปเป็นการต่ออะไร การเชื่อมแบบต่อเกยนะครับ ความเค้นดึงไม่เกิน150 กิโลนิวตันต่อตารางมิลลิเมตร150 กิโลนะข้อนี้กิโลนะไม่ใช่นิวตันนะอย่าลืมทำกิโลเป็นนิวตันด้วยนะครับทำยังไง คูณด้วย10กำลัง3นะกิโล10กำลัง3ความเค้นเฉือนเท่ากับ90 กิโลนิวตันต่อตารางมิลลิเมตร ให้คำนวณหาแรงดึงสูงสุด แรงดึงสูงสุดนะครับ ข้อนี้นะครับก็ใช้สูตรของการต่อเกยนะต่อเกยต่อชนนะครับ ต่อเกยหรือต่อชน นะครับในการหาแรงดึงสูงสุดนะครับโอเคนะชิ้นงานมีรอยเชื่อมทั้งหมด1 2 3 3รอยนะครับข้อนี้ดูดีด้วย โอเคหา F หา F เหมือนเดิม ข้อที่4จงคำนวณหาความยาวของรอยเชื่อมของเหล็กหนา 20 มิลนะครับ ถูกดึงด้วยแรง 40 กิโลนิวตันนะครับ ความเค้นเฉือนนะครับเท่ากับ 125 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร ข้อนี้หา L หา L ความยาวนะครับความยาวหา L ตามรูปเลย L1 แต่ว่าความยาวมี2ตัวตัวหนึ่งให้มาแล้วคือ10ก็แสดงว่าเราย้ายข้างสมการ หา L ให้ได้ก่อน เมื่อได้ L แล้วเอามาตอบเลยไม่ได้นะไม่ได้เพราะว่ามันมีตัวนี้ให้แล้วก็แสดงว่า เอา L คำตอบที่ได้มาลบด้วย 10 ใช่ไหมก็จะได้ตัวนี้มา L1 มา โอเคนะครับ เพราะว่าความยาวบวกกันใช่ไหม L1 บวกกับ 10 เมื่อได้ L มาแล้ว ก็เอามาลบ 10 ก็จะได้ L ตัวที่ 1 มา โอเค อ่ะ ลองทำดูนะ แบบฝึกหัด 4 ข้อนะครับ ลองนั่งทำดูนักเรียน นักศึกษาที่ไม่มานะครับ ดูคลิปออนไลน์อยู่นะครับ ที่บ้านหรืออยู่ที่หอนะครับ ก็ทำแบบฝึกหัดส่งด้วย ถ้าไม่เป็นอะไรมากเนาะ นั่งทำแบบฝึกหัดส่งตอนเย็นก็ได้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ของเรานะครับ เป็นการส่งงานนะครับ เป็นการเช็คด้วยว่าเราได้มีการเรียนออนไลน์นะครับกรณีที่เราลาไปนะครับ อ่ะตอนนี้ก็นานแล้วโอเคนะครับครูก็ขอจบคลิปการสอนไว้เท่านี้เนาะในการบทที่ 5 การเชื่อมของเรา โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียน